ผมรู้จักเขาทั้งในมุมส่วนตัวและคุณภาพฝีเท้ามาหลายปีละ เพราะงั้นการมีผู้เล่นแบบนี้อยู่ในทีม มันทำให้ผมรู้สึกโชคดีเป็นบ้า นี่คือคำชื่นชมของโทมัสทูเคิลถึงนักเตะคนสำคัญอย่างเอ็นโกโลกองเต้ หลังกุนซือชาวเยอรมันเข้ามารับงานผู้จัดการทีมเชลซีได้ไม่นานครับ มองผิวเผินก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ทูเคิลจะอยู่เป็น และพูดซื้อใจลูกทีมตามประสาเจ้านายใหม่ทว่าในความจริงหากได้ย้อนดูเรื่องราวระหว่างนักเตะและโค้ชคู่นี้ ต้องบอกว่าครั้งหนึ่งทูเคิลเคยชื่นชอบและเป็นแฟนตัวยงกองเต้ ถึงขั้นอยากคว้าตัวเอ็นโกโลไปร่วมงานกันที่เปแอสเชมาแล้ว ย้อนกลับไปช่วงซัมเมอร์ปี 2018 ปารีสแซงต์แชร์กแมงยุคโทมัสทูเคิลตกเป็นข่าวอย่างหนัก ว่าพวกเขาต้องการตัวกองเต้ไปปัดกวาดแดนกลางที่พาร์คเดอะแพรงเรื่องดังกล่าวถูกยืนยันโดยกองเต้เมื่อไม่นานมานี้ครับ ว่าผมทราบนะเปแอสเชเคยพยายามติดต่อเข้ามาจริงๆ ตอนนั้นทูเคิลเป็นผู้จัดการทีมอยู่ที่นั่น แต่ที่สุดแล้วดีลนี้ไม่เกิดขึ้น มันไม่ใช่สิ่งที่ผมต้องการ ผมยังมีความสุขดีกับเชลซี คือในมุมกองเต้ การตัดสินใจค้าแข้งในอังกฤษต่อถือเป็นเรื่องเข้าใจได้ เวลานั้นเขาเพิ่งย้ายจากเลสเตอร์มาเล่นให้สิงห์บลูเพียง 2 ปี แถมเจ้าตัวยังกลายเป็นหนึ่งใน key man คนสำคัญผู้พาต้นสังกัดคว้าแชมป์ลีกได้ทันทีตั้งแต่ฤดูกาลแรกสำหรับปีศาจผู้ถ่อมตนเขายังมีความท้าทายรออยู่อีกเยอะ ตัดภาพไปที่ทูเคิลหลังอกหักพลาดตัวเอ็นโกโลกองเต้ เทรนเนอร์ชาวเยอรมันก็คุมทัพเปแอสเชต่ออีก 2 ซีซั่น ก่อนจะโดนปลดลงจากตำแหน่งช่วงปลายปี 2020 ประเด็นคือหลังว่างงานเพียง1เดือน โทมัสทูเคิลกลับได้ข้อเสนอจากเชลซีที่เพิ่งแยกทางกับแฟรงค์แลมพาร์ดแน่นอนว่าเขาตอบตกลงรับงานครับณสแตมฟอร์ดบริดจ์ทูเคิลมีภารกิจหนักรออยู่ทั้งการพาทีมลุ้นแชมป์ยุโรปและเข้าชิง FA คัพที่สำคัญต้องไม่ลืมเป้าหมายท็อป 4 ในลีกด้วย ท่ามกลาง mission มากมาย อีกหนึ่งเรื่องน่าสนใจคือจากที่เคยพยายามล่าตัวกองเต้ในปี 2018 มาวันนี้นักเตะยังอยู่ที่เดิม แต่เพิ่มเติมคือตัวทูเคิลนั่นแหละที่โชคชะตาเหวี่ยงให้เขามาลงเอยกับเชลซีซะอย่างนั้น นอกจากจะได้ร่วมงานกับเอ็นโกโลสมใจแล้ว ปัจจุบันเหมือนว่าทูเคิลจะมีคู่มือใช้งานปีศาจผู้ถ่อมตนด้วย ฟอร์มของกองเต้ยุคทูเคิลกลับมาโหดเอาเรื่องอีกครั้ง ทั้ง skill แย่งบอลและเก็บกวาดแดนกลาง โดยเฉพาะร่างทองเวอร์ชัน Big Game Player ที่ส่งให้เอ็นโกโลกวาด Man of the Match เกมใหญ่เป็นว่าเล่น อีกอย่างที่เห็นได้ชัดคือโดยสไตล์ของกองเต้ในวัยย่างเลข 3 บวกกับอาการบาดเจ็บที่ผ่านมา กลายเป็นเหตุผลให้ผู้จัดการทีมคนนี้ใช้งานนักเตะอย่างทนุถนอมมากๆครับ หากเอ็นโกโลลงเล่น 90 นาทีเต็มติดต่อกันหลายนัดแล้ว ทูเคิลจะพยายามหาโปรแกรมให้กองเต้พักเป็นสำรอง ไม่ก็เลือกเก็บตัวไว้สำหรับแมตช์สำคัญไปเลย เมื่อนักเตะคนนี้อยู่ในสนาม คุณก็เหมือนมีผู้เล่นมากกว่าคู่แข่งอยู่ครึ่งคน ผมดีใจที่ได้เป็นโค้ชของเขา กองเต้คือของขวัญชิ้นโตของผม โทมัสทูเคิลกล่าวถึงเอ็นโกโลกองเต้ ลูกทีมในฝันที่เขาตามหามันเนิ่นนาน